สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งวันนี้อยู่ในลีกกันโซเซเรียอาอิตาลีคู่เวลา 18:30 น.อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับ สถิติการพบเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดที่ผ่านมา อินเตอร์มิลานเก็บชัยได้ทั้งหมดในบ้านไป 3 นัด และนอกบ้านอีก 2 นัดครับ อินเตอร์มิลานตอนนี้ครองจ่าฝูงมีอยู่ 45 คะแนน ผลงานการเล่น 5 นัดทุกรายการ ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานครับ เก็บชัยไปได้ 2 เสมอไป 3 ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่าไร้พ่ายเก็บชัยมาได้ 3 เกม เสมอไป 2 เกมครับ เกมนี้อินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทัพของซิโมเน่ อินซากิจะพาทัพมาในแผน 3-5-2 line-up คร่าวๆผู้รักษาประตูจะเป็นยานซอมเมอร์ครับ แบ็กซ้ายเป็นอเลสซานโด บาสโตนีแบ็กขวาเป็นเบนจามินปาวากองกลางเป็นฮาคานซานฮาโนกูครับ ส่วน 2 ประสานเกมรุกเป็นราตาโน มาติเนส และมาคัสตูรามครับ ส่วนเวโรนาตอนนี้รั้งอันดับที่ 17 ครับ มีอยู่ 14 แต้ม ห่างจากทีมบ๊วยแค่ 2 แต้มเองครับ สถิติการเล่นของเวโรนา 5 นัดทุกรายการถือว่าน่าเป็นห่วงเก็บชัยได้เพียง 1 เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 2 เกม ส่วนเกมนอกบ้านยิ่งย่ำแย่เข้าไปใหญ่ครับ เก็บชัยไม่ได้เลย แพ้ไปถึง 4 เกมและเสมอไป 1 เกม มาโก บารอติ จะจัดทัพวาโรนามาในแผน 4-2-3-1 ลอเรนโซ มอนติโป รับหน้าที่เฝ้าเสา แบ็กซ้ายเป็นฟิลิโป เตราซาโน แบ็กขวาเป็นแจ็คสัน ซัตซัว แบ็กซ้ายเป็นทางด้านดาโก ลาโซวิช ส่วนแบ็กขวาเป็นซีริล นองเก้ นักเตะที่คอยจบสกอร์มอบหมายให้มิลานยิริชครับ เกมนี้เปิดราคามาทางด้านอินเตอร์มิลานต่อ 2 ลูก ราคานี้คาดว่าจะสูงเกินไป แต่หากเทียบจากฟอร์มการเล่น และสถิติการพบเจอกันไม่มากไปเลยครับ ด้วยเกมรุกที่ดุดันของอินเตอร์มิลานที่เป็นจ่าฝูง ส่วนเกมรับของทีมเยือนก็ดูอ่อนแอ เกมนี้คาดว่าทางด้านอินเตอร์มิลานพับสนามบุกยิงแหลกในบ้านแน่นอนครับ